อ่ะกราบสวัสดีพี่วิ่งน้องชาว vaper ทุกคนนะครับ วันนี้พบกับช่อง MeeN SIAM Vape สี่สิบแปด กันอีกแล้ว อ่า วันนี้จะมาตอบข้อสงสัย เล็กๆเล็กไม่ต้องมีรอเรือ เล็กๆน้อยๆนะฮะ ว่าเฮ้ยเคยสังเกตไหมทำไมนักรีวิวหลายๆเจ้า หรือว่าคนที่เขาเชียร์ขายเนี่ย มันเป็น trick ที่เล็กน้อยมากนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะมองข้ามไปไม่ได้ฟังมั่งอะไรมั่งก็จะมาบอกกันว่าทำไมต้องยัดทิชชู่ไว้ในอะตอมด้วย อ่า เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันเลย เอาไป
คลิปวิดีโอช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อผู้ชมที่สนใจทางเลือกเลิกบุหรี่ไม่มีการขายไม่มีการแบ่งและไม่เหมาะสมกับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีและไม่เหมาะสมกับผู้ใหญ่และไม่เหมาะสมกับคนแก่และไม่เหมาะสมกับใครเลยแต่ถ้าอยากดูก็กดไลค์ด้วยนะครับ
อ่ะมาครับ หลายๆคนสงสัยว่า เอ้ยพี่ทำไมเวลาผมไปดูคลิปไหนหรือร้านไหนที่เขาเชียร์ขายทำไมเวลาเขาแบบ เพิ่งเปิดไลฟ์สดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เวลาดึงแคปออกมา สมมุติว่า เราบอกว่าเราอยากลองน้ำยาตัวนี้ สมมุตินะ อ่ะเพิ่งเปิดไลฟ์เลยพี่ผมอยากดูน้ำยาตัวนี้อ่ะ เอ๊ะทำไมตอนเปิดแคป แบบเนี้ยแล้วเขาเอามาหยดเอ๊ะทำไมต้องมีไอ้ทิชชู่แบบนี้กระเด็นหยดออกมา อ่า อันนี้คืออันที่ผมเอาไว้ใช้ อ่าจะมาบอกกัน เอาไว้ใช้อะไร มันเอาไว้ใช้อย่างนี้ เคยไหมเราไป เอ่อ สมมุติว่าคืนเนี้ย เราจะนอนแล้ว เอ้ยเดี๋ยวกูเปลี่ยนสำลีไว้ใหม่เว้ย เพื่อพรุ่งนี้เช้าจะออกไปทำงาน พรุ่งนี้เช้าจะออกไปเรียน เพราะจะให้เรามานั่ง สมมุติว่าเข้าแปดโมงทุ่มนึง หรือเข้าแปดโมงเก้าโมงจะให้กูมานั่งแค่กูตื่นกูก็อึนแล้วพี่จะโอ้โหมันเป็นการถนอมฮะ ถนอมสำลี อืม ซึ่งถ้าอันที่ไม่ใส่เลยเนี่ย เห็นไหมพอเปิดออกมามันจะเป็นอย่างนี้ แล้วคุณคิดดูดิ ยิ่งผมสายขนมนะ แล้วยิ่งพวกคนที่เขาสูบปังสวรรค์หวานหวานสำลีดำแดงแป๊ดเลยเนี่ย จะยิ่งกว่าผมอีก แต่ส่วนใหญ่สายขนมมาไปไวฮะสำลี แล้วเพราะว่า อ่า ถ้าใครเคย อ่า เล่นพวก mod pod หรือไม่ว่าจะเป็น pod ที่มันถอดคอยเปลี่ยนได้คุณสังเกตไหม เวลาเขาไม่ใช้แล้ว เขาจะใช้ทิชชู่เนี่ย ปั่นเป็นอันเล็กๆๆๆๆแล้วก็ยัดเข้าไป อ่า สมมุติว่าอ่ะ หรือว่าคุณเปลี่ยนสำลีแล้วปุ๊บ แหมก่อนนอนมันเปรี้ยวปากมันอยากสูบกูขออีกสักทีไว้อ่ะชิบหายคือเปลี่ยนเมื่อกี้ กูสูบไปพรุ่งนี้เอาเกิดค้างน้ำยาไว้ไม่ก็เน่าอ่ะดิ ถูกต้องไหมฮะ อ่า เพราะฉะนั้นเราจะมาดูกัน สมมุติว่า อ่ะ เดี๋ยวผมถอดรีเบิร์ตตัวนี้ออกก่อน สมมุติว่า คืนนี้ผมจะนอนละ สมมติว่านี่คือสำลีที่เปลี่ยนใหม่ แล้วเสือกเปรี้ยวปากอยากจะดูดตอนกลางคืน ทำยังไง ถูกไหมเพราะเราต้อง burn เราต้อง burn สำลีเพื่อที่ให้มันไม่มีกลิ่นแล้วเราถึงเอาไปสูบอีกทีนึง ซึ่งพอ burn หรืออะไรเสร็จสำลีแม่งก็ชุ่มหมดแล้ว โอ้พอกูเปลี่ยนอีกเกิดเปรี้ยวปากอีก มันก็มีวิธีการถนอมครับ ไม่ปล่อยให้มันค้างคืนไปเหนอะหนะขนาดนั้น สมมุติว่าผมจะนอนแล้ว อ่ะ ผมดูเสร็จแล้ว ออกชิบหาย กูเพิ่งเปลี่ยนไปนี่หว่า แล้วโอ้โหแม่งยุ่งยาก มันก็อาจวิธีเนี้ยมันก็เป็นวิธีง่าย ก็เอาทิชชู่มาแผ่นหนึ่งฮะ ผมบอกก่อนนะนี่คือการถนอม อ่ะ สมมุติว่าเอาทิชชู่ใสๆมาแผ่นหนึ่ง อ่า แล้วผมก็จะพับแบบนี้ หรือแบบไหนก็ได้ฮะ ไม่ต้องงานสวยหรอก อ่ะ แล้วผมจะฉีกอันเนี้ยไว้สองส่วน สักสองส่วนนะ อ่ะ ไม่สวยช่างมัน อ่ะ ทำไมต้องฉีกเป็นสองส่วนเอ้ย ยัดนี่มันเยอะไป ไม่ใช่ครับ ส่วนหนึ่งเนี่ย เห็นอะไรไหม อ่า พอเรากดสูบน้ำยาจะไปคาอยู่บนนี้ฮะ ผมก็จะใช้เช็ดก่อนรอบหนึ่ง เช็ดไป เห็นไหม เนี่ย ยังไม่หมดนะ เดี๋ยวเอาอีกด้านหนึ่ง ด้านขาวๆ ด้านขาวๆ อ่ะ เช็ดไป อ่ะ เห็นอะไรไหม อ่ะ ดู เนี่ยฮะ พอได้ประมาณนี้แล้ว อ้าว แล้วอีกอันหนึ่งอ่ะพี่ เราก็จะใช้อันนี้ยัดเข้าไป แต่ว่าไม่ต้องเช็ดแล้ว เพราะว่าเราเช็ดไปแล้วรอบสองรอบ อ่ะ ประมาณนี้ แต่อย่าให้มันหนาเกินนะฮะ เพราะถ้าหนาเกินสำลีมันจะบี้ลงไป อ่ะ พอเราใส่ได้ปุ๊บ เราก็ <laughs> โทษทีฮะ กล้องล้ม ไอ้ชิบหาย อ่ะ พอเราเช็ดแล้วใช่ไหม ทีนี้อันเนี้ย เราก็จะค่อยๆใส่ลงไป อย่าหนานะฮะ อ่ะ ใส่ไว้แบบนี้ มันก็อยู่แบบนี้ละ อ่ะ เราก็ถอดทิ้งไว้ อ่ะ สมมุติว่าเราใส่แล้วนะ อ่ะ หลังจากเราใส่แล้ว เราตื่นเช้ามาเราจะเจออะไร จะเจอแบบนี้หรือเปล่า ใช่ครับ ทิชชู่เนี่ย จะเป็นตัวที่ซึมซับน้ำยาโดยการไม่เนี่ย ดีที่สุดแล้วนะฮะ ถ้าใช้สำลีเนี่ย อย่างเช่นถ้าคุณมี อ่ะ สำลีเราตัดเศษมาเหลือ แต่บางทีการดูดน้ำยาการอะไรเงี้ย มันต้องใช้ความร้อนไงฮะ แต่ใช้อันเนี้ย คือเราไม่ได้ใช้ความร้อนให้มัน เราแค่บังคับให้มันดูดขึ้นมา ก็จะได้แบบนี้ อ่า อันนี้จริงๆแล้วอ่ะผมมาสลับแคปนะ แค่อยากให้ดูเป็นตัวอย่าง เนี่ยฮะ ที่ออกมาของอันเดียวกับเมื่อกี้เลย เนี่ย เนี่ยทั้งนั้นอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวนะครับ ปรับกล้องนิดนึง อ่ะ ประมาณนี้เนาะ วาย อ่ะ จะได้ออกมาประมาณนี้ ซึ่งเทียบกันดูฮะ อันที่ใส่ทิชชู่ กับอันที่ไม่ใส่ อ่า เห็นไหม มันจะทำการดูดน้ำยาขึ้นมาฮะ ทำให้เราเนี่ย พร้อมใช้ในวันพรุ่งนี้ แต่ว่ากลิ่นกับรสชาติมันอาจจะไม่เหมือนใหม่ก็จริง แต่อย่างน้อยมันก็ช่วยไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านั้น ก็เป็นทริค เล็กๆน้อยๆนะฮะ สำหรับช่วงนี้ช่วงโควิดก็ผมก็พยายามหาคลิปหาอะไรมาให้เพื่อนๆดูกันแก้เบื่อแก้เซ็งกันอยู่แล้ว ก็รักษาเนื้อรักษาตัวดีๆนะฮะ อย่าลืมนะฮะ คือเปลี่ยนใหม่มันดีที่สุด แต่ว่าบางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องเปลืองขนาดนั้น เพราะอย่างเคนโดผมเข้าใจ สองร้อยห้าสิบ บ้าง สามร้อย หรือ สองร้อย อะไรก็ว่าไป ราคามันสูง ช่วงนี้เรา save อะไรได้ก็ save ผมก็ไม่ได้เถียงนะฮะว่าทำอย่างนี้แล้วมันจะดีเหมือนสำลีเปลี่ยนใหม่ มันก็ไม่ได้ดีอะฮะ แต่ว่ามันช่วยการถนอม อ่า ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย ก็สำหรับวันนี้ MeeN SIAM Vape48 ขอมาไปก่อน เฮ้ย ขอหมีไปก่อน เฮ้ย ขอลาไปก่อน เฮ้ย ถูกแล้ว ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าเลย
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
กดไลค์ให้กูด้วยซับ